สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับจารย์จูพาดูกระบะนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ไม่มีรีวิวนะ เราจะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะทุกคันนะครับ ที่เรามีในเพชรยนต์นะ เฉพาะที่อยู่ในสาขาหนึ่งนะ สาขาสองสาขาสามอันนี้เราจะไม่เอามารวมนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนนะ สามารถ อ่า บอกเลขทะเบียนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเลขทะเบียนทีละคันนะว่าคันนี้เลขทะเบียนอะไรนะครับผมแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ ทุกคนเลยนะครับฟรีนะครับผมปรึกษาฟรีนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผม บอกเลยว่าฟรีดาวน์ทุกคันนะเครดิตดีออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับผม ก่อนไปรับชมรับฟังนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมอ่ะเราไปเริ่มคันแรกเลยดีกว่านะครับ ว่า ตอนนี้เพชรยนต์เรามีคันไหนบ้าง ต้องไปดูคันแรกกันก่อนครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัว Isuzu นะครับ D-Max ทะเบียนสองขอไข่วอแหวนสองสองสี่เก้านะลูกค้าแคปได้เลยนะ แอดไลน์ส่งมาหาผมก็ได้นะ นี่คันนี้นะบอกเลยว่ายังไม่ติดจองนะครับผมสภาพสวยมากเลยนะครับผม ล้อแม็กแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับโคมไฟนี้เป็นหลอดไฟแบบโปรเจคเตอร์นะแบบลูกแก้วสภาพสวยๆเลยคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับตัว Highlander ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะปีสิบแปด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับคันนี้ นี่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน ได้กระบะสี่ประตูไปใช้เลยนะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับมีกล้องถอยนะมีจอกลางนะครับผม กระจกนะครับเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้านะ ลูกค้าเข้าไปดูในช่องจารย์จูพาดูกระบะได้เลยนะครับผม คันนี้ที่เรามีนะก็จะเป็น นิสสันนะครับนิสสันอเมร่าสีเทานะทะเบียนสองตทนะทพุทเท่าหอหอหีบนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม สภาพสวยมากนะคันนี้ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลดลงมา สองหมื่น นะคันนี้ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคันนี้อ่ะไปต่อคันหลังนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าเข้ามาใหม่นะ ทะเบียนหนึ่งกไก่อ่าขอไข่กไก่สองศูนย์ห้าหนึ่งนะครับคันนี้ สภาพสวยมากเลยนะเป็น Black Edition ตัวนาวาร่านะราคาถูกมากนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะรวมประกันแล้วนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าอยากจ่ายประกันเองผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะอ่ะมาต่อคันนี้นะ Isuzu D-Max นะเป็นตัว Space Cab นะสี่ประตู เขาเรียก Cab โฟร์นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นี่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สิบเก้า บอกเลยว่าปีน้อยนะครับผมปี สิบเก้า สภาพสวยนะล้อแต่งล้อแต่งซิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะมาต่อคันนี้นะตัวนี้เป็น Toyota Prerunner นะสี่ประตู ตัว E นะครับผมมี Carry Boy ให้นะสภาพสวยๆเลยนะคันนี้ คันนี้ก็จะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักครู่นะ อ่ะคันนี้ติดจองนะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าสนใจนะเดี๋ยวผมแย่งจองมาให้อ่ะลูกค้าสนใจผมแย่งจองมาให้เลยนะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะคันนี้ก็ประมาณ ห้าแสน ต้นๆนะคันนี้ โอเคมาต่อคันนี้นะ Toyota Prerunner โห Prerunner คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูสภาพเลยนะผมรีวิวให้ดูกันแล้วนะเข้าไปดูในที่ช่องจารย์จูพาดูกระบะนะครับ ดูป้ายทะเบียนเลยนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะผ่อนประมาณหมื่นเดียวนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตู ดูสภาพสวยๆเลยนะครับอ่ะมาต่อกันซ้ายมือเลยนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ Space Cab นะตัวนี้ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เองนะ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้อยู่ประมาณปีสิบห้านะครับปีสิบห้าผ่อน เจ็ดพัน นะครับ มาดูด้านหลังนะไม่มีแล้วอ่ะมาดูฝั่งนี้กันต่อ คันนี้นะครับผมโอ้โหนี่ดูล้อนะ แต่งซิ่งเรียบร้อยนะ Space Cab โอ้โหบอกเลยล้อสวยๆนะคันนี้ อ่ะมาดูราคากัน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพัน ต้นๆนะ ไมล์แค่หมื่นหนึ่งไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคันนี้มาดูภายในกันนิดนึงนะคันนี้ ได้เป็นเกียร์นะครับแมนนวลหรือเกียร์กระปุกนะครับ หกสปีดนะครับผมคันนี้ปีสิบเก้านะบอกเลยว่าเลขไมล์แค่หมื่นต้นๆเองนะครับคันนี้ โหแต่งซิ่งเรียบร้อยนะรถสภาพสวยๆนะสีเดิมๆหน้าเดิมท้ายเดิมข้างเดิมนะครับ สภาพสวยๆเลยอ่ะมาต่อคันนี้นะครับผม Isuzu D-Max อีกแล้วนะครับผมเป็น Space Cab โหบอกเลย Isuzu เยอะมากนะครับผม Space Cab คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมนี่ บอกเลยไฟตัดหมอกมีให้นะไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้ ยางเดิมล้อเดิมนะครับ ได้เบาะหนังด้วยนะคันนี้อ่ะมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่สภาพภายในคันนี้นะครับผมรีวิวให้ดูกันแล้วนะครับผม เกียร์ manual หก speed นะครับผมนี่เบาะหลังเบาะหนังนะเบาะหนังทั้งคัน มีล็อกเกียร์ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะ อ่ะคันหลัง คันหลังอีกแล้วนะขอเกาก่อน <laughs> ไม่ใช่ คันนี้เป็นโอ้ Isuzu อีกแล้วนะครับ Space Cab Space Cab นะครับผมคันนี้ราคา สี่แสนสี่ หมื่นเก้าพัน บาท เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะ ปี สิบเก้า บอกเลยว่าปีสูงๆนั้นเลย ไมล์ก็อยู่ แปดหมื่นแปดพัน นะคันนี้ ผ่อน คันนี้ผ่อน แปดพัน ต้นๆนะ รวมประกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แปดพัน ต้นๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ Isuzu อีกแล้วแต่เป็นตัว Highlander นะ ยกสูงนะครับ สีดำ ไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight นะ คันนี้ สี่ประตูนะครับผมได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนัง ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สิบหก ไมล์เท่าไหร่ ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง นะครับผม ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง รถวิ่งน้อยใช้น้อยนะ เรามาดูภายในกันนะครับผม คันนี้เป็นเสาอากาศแบบครีบปลาฉลามนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ มีจอกลางนะครับ มีกล้องถอยแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ เกียร์ หก สปีดนะครับผม เกียร์ manual นะ กระจกพับไฟฟ้านะครับผม ฟิล์มขนาด แปดสิบ นะ ฟิล์มอย่างดีนะครับผม นี่ สภาพเบาะด้านหลังนะ สภาพสวยๆนะครับ คันนี้ผ่อนแปด อ่า เก้าพัน ถึง หมื่นหนึ่ง นะครับผม Highlander คันนี้นะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันเลยนะครับ คันนี้ มาต่อที่คันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับผม สองจุดแปด จี เป็นตัว สองจุดแปด ตัวท็อปเลยนะครับ นี่ กระจังหน้าสวยๆนะ โครเมียมนะครับ ไฟนะครับ ไม่มีเหลืองเลยนะครับ ไม่หม่นหมองนะ ราคา สี่เจ็ดเก้า ผ่อน แปดพัน ต้นๆนะ คันนี้ปี สิบหก ไมล์แสนเจ็ด ปี สิบหก นะ ย้ำว่าปี สิบหก ไมล์แสนเจ็ดนะ ได้ สองจุดแปด จี สภาพสวยๆนะ เป็นแคปนะ เปิดแคปได้เลยนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอกลาง มีกล้องถอยนะ คันนี้ เป็น Prerunner ยกสูงนะ สีสวยเดิมๆนะครับ นี่ คันนี้ หกพัน มาแล้ว ผ่อน หกพัน นะครับผม เป็น วีโก้แชมป์นะครับผม โฉมหน้าแชมป์ปี สิบสาม เป็นตัว Prerunner นะครับ สามแสน กว่าบาทนะ ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ปี สิบสาม บอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะคันนี้ แล้วก็มีไทเกอร์นะ ไทเกอร์คันนี้ตัดสดเข้ามาเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ขับสี่นะ คันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับสี่นะครับผม อ่ะ มาที่คันสุดท้ายนะ Isuzu D-Max นะ ตัวนี้เป็นโฉม All New นะครับ ตัว Highlander สี่ประตูนะครับ อ่า โปรเจคเตอร์นี้ สภาพสวยเลยนะ คันนี้ สี่ประตู ผ่อนอยู่ประมาณ เดี๋ยวขอดูราคานะ ราคา ห้าแปดเก้า ผ่อนประมาณหมื่น หมื่นหนึ่งนะ ปียี่สิบเอ็ด ไมล์สามหมื่นสี่ โอ้โห บอกเลยว่า กระบะของเพชรยนต์มีเยอะมากนะ มีเยอะกว่านี้อีกนะครับผม รถจะไปจอดอยู่สาขา อ่าสาขาสองสาขาสามก็มีอีกนะมีหลายคันเลยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจรีบโทรเข้ามารีบติดต่อเข้ามานะบริษัทเพชรยนต์นี้ตั้งอยู่ที่สาขาเอ่อตั้งอยู่ที่ถนน เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมหรือโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะอยากดูคันไหนผมส่งให้นะแล้วก็ส่ง location ให้ด้วยนะลูกค้ามาดูรถตัวจริงนะครับผม ออกรถกับผมนะทุกคันเลยนะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังกลับบ้านเลยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจรีบโทรมานะศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สองนะ ในคลิปหน้าผมจะรีวิวกระบะคันไหนห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่ลูกค้าอยากดูคันไหนห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไฟท้ายเดินนะคะไฟท้ายเดินนะคะคันนี้ ของ Honda นะคะจะเป็นไฟเลอร์แบบนี้